กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เซเว่นอีเลฟเว่น กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราแอสตาแซนทิน สี่ มิลลิกรัม ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส
ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องรักสามเศร้า คลำอกข้างซ้ายพูดกับหัวใจเบาเบา คนมาทีหลังอย่างเราไม่มีสิทธิ์ฝันนั่นคือเรื่องจริง
ถึงแม้ต้องนอนกินก้อนน้ำตา ก็คุ้มค่าที่ตัดสินใจ เพราะทำถูกแล้วถึงแม้ต้องเจ็บเพียงใด ถ้ารักมันทำร้ายใครก็เลือกจะไปให้ไกลดีกว่า
ฝากคำอำลา มากับสายลมเงาเงา จากคนเคยรักแฟนเขามีความในใจอยากให้รู้ว่า
นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น
เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิง คือสิ่งที่ควรรักษา ส่งรอยยิ้มทั้งน้ำตา ชาติหน้าคงได้พบกันหากแม้มีวาสนา
ชาติหน้า
คงได้รักกั
คงได้ รั กกัน
น
อ่าเพลงช้าเพลงช้า
นี่พอเขา พอเขามาร้องคู่กันเสียงต่อกันเลยใช้ได้เลยนะฮะ
อ่า เพราะไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าโชว์พิเศษจบไปแล้วก็ถือโอกาสปิดโหวตนะครับ
ปิดโหวตแล้ว ตอนนี้เราไปดูการพัฒนาชุมชนของนนทบุรีแชมป์ฤดูกาลที่แล้วครับ
เอาละ
อบตลำโพขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตที่ได้รับจากชาวอบตลำโพจังหวัดนนทบุรีและประชาชนทั่วประเทศจนได้รับชัยชนะได้รางวัลล้านที่สองนำมาพัฒนากับผู้สูงอายุ ขอบคุณครับเฮ้
จากเรื่องราวของแชมป์ฤดูกาลที่แล้วตอนนี้เรากำลังจะได้แชมป์ของฤดูกาลนี้นะครับล้านที่สิบเจ็ด
ครับ ครับ
นะครับจะเป็นของใครมาดูคะแนนของน้องตุลจากจังหวัดเลยนะครับคนสุดท้ายก่อนนะครับคะแนนจากกรรมการก่อนนะครับ
คะแนนกรรมการ ฮะ
กรรมการพร้อมนะครับและคะแนนของน้องตุลจากจังหวัดเลยเต็มหมื่นก็คือ คะแนนเต็มหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ กรรมการให้ได้ท่านละ สองพัน คะแนน จะเป็นเท่าไร มาดูกันโอ้โหเลขศูนย์หมด เต็มครับ
ได้เต็มเลย
เต็มทุกคน
ไม่มีการตัดคะแนน
ไม่มีตัดอะไรเลยหนึ่งหมื่น
ร้องได้ perfect มาก
ครับ
เอาละครับตรงนี้เรามาดูนะยังไม่ได้เป็นผู้ชนะนะครับ <laughs> มาดูของเราก่อนน้องรินนะฮะจากอุทัยธานีนะฮะกรรมการพร้อมนะครับคะแนนเต็มหนึ่งหมื่นคะแนนเช่นเดียวกันนะครับและคะแนนของน้องรินจากอุทัยธานีคือ
โอ้โห
อ่า
เหมือนกัน ตอนนี้
ของทีมเท่ากัน
คะแนนจากกรรมการ ตั้งแต่ battle จนถึงคนสุดท้ายเท่ากันหมดเลย
เท่าเลย เท่ากันเลยมาวัดกันตรงนี้เลยฮะ
อยู่ที่ อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับ
ครับ
คะแนนจากท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับปิดโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะเริ่มจากคะแนนโหวตจากทางบ้านของจังหวัดเลยนะครับ
ครับ คะแนนโหวตครับตอนนี้
คะแนนโหวตนะครับและคะแนนโหวตของจังหวัดเลยคือ
มาลุ้นกันนะอันนี้อันนี้เป็นแรงครับไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ
อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะครับ
มาดูครับคะแนนโหวตของจังหวัดเลย
จากทั่วประเทศ จะเป็นเท่าไหร่ ไปได้ถึงหลักแสนนะครับ โอ้โหบีบหัวใจเหลือเกิน มาแล้วครับมาแล้ว เลขข้างหน้ คือ
หกหมื่น
หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้าคะแนนไม่ถึงแสนนะครับ
หกหมื่นหกหมื่น ครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้าคะแนน
อ่า ก็อยู่ที่อุทัยแล้วคันนี้
อุทัยธานีครับ จะได้หนึ่งหมื่นไปทำประปาหรือเปล่า
<laughs> หรือว่าทางนี้
นะฮะ หรือว่าทางจังหวัดเลยจะได้ไปนะฮะอยู่ที่คะแนนโหวตของเราแล้วตอนนี้นะครับ
เออ ฮะ ครับ
คะแนนโหวตของจังหวัดอุทัยธานีนะครับต้องมากกว่า หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้าคะแนนและคะแนนโหวตของจังหวัดอุทัยธานี
สิบห้า
คือ มาดูฮะมากกว่า หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า หรือเปล่านะครับ ต้องการ หกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า มากกว่านี้ได้ไหมน้อยกว่านี้อดครับเป็นของจังหวัดเลยมาดูกันนะ มาดู ลุ้นมากๆครับตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่แล้วนะฮะ จากจังหวัดเลยนะครับ อุทัยธานีครับมาดู คะแนนของอุทัยธานีออกมาเลขตัวสุดท้ายเป็น
เอาละเหลือแต่เลขข้างหน้าครับ
สามสาม แปด
เหลือแต่เลขข้างหน้า
แป
โอ้
ด
เฉือนกันนิดเดียว เฉือนไปสองหมื่น
สองหมื่น เราได้
เฉือนกันนิดเดียวครับสองหมื่นคะแนนกว่า
เราได้เราชนะโอ้ย
แปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนนะ
เราแปดหมื่นยังงงอยู่ ยังงงยังงงอยู่เลยครับ
ยังงงอยู่ว่าใครชนะ
ตกลงเราได้เหรอ
<laughs>
เรียนเลขตกเลขกันสิตอนนั้นหนูอะ
ชัดเจนชัดเจน จังหวัดที่เป็นแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือจังหวัด อุทัยธานีครับ
ไอ้ท่านี ด้วยคะแนน แปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะฮะและตรงนี้นะครับสำหรับรองชนะเลิศของเรานะครับรับ
ครับ
หนึ่งแสน บาทคือจังหวัดเล
ค่ะ
ย โอเคครับท่านผู้ชมครับและสำหรับตรงนี้นะทีมชนะนะครับมีถ้วยรางวัลเกียรติยศรออยู่แล้วพร้อมกับเงินหนึ่งล้านบาทจาก เอ เอสครับ
เชิญ
จากอุทัยธานี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับจังหวัดอุทัยธานีแชมป์ใหม่ของเรานะครับในอังคารหน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงจะเป็นเทปพิเศษครับรวมมิตรเงาเสียงพลาดไม่ได้เด็ดขาดอังคารหน้าครับ เอาละครับ
โอเควันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคยินดี
อ่ะไปแสดงความยินดีกับแชมป์